ถ้ายังไม่มีสติสัมปชัญญะที่ดีก็เสพคบหาเพื่อนที่ดีคบหากัลยาณมิตรแล้วเราเองก็ฟังธรรมศึกษาธรรมก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดศรัทธามากขึ้นศรัทธาต่อพระเจ้าอย่างไม่หวั่นไหวเมื่อมีศรัทธามากความแยบคายโยนิโสมนสิการก็จะบังเกิดขึ้นเมื่อมีโยนิโสมนสิการมากขึ้นมีความแยบคายแยกกุศลอกุศลออกนั่นแหละคือสภาวะของคนที่มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดการมีสติสัมปชัญญะแบบนี้จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้อินทรีย์สังวรคือมีการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกายวาจาใจการรักษาศีลมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกุศลกรรมบท10เกิดขึ้นกายก็สุจริตวจีก็สุจริตมโนก็สุจริตนี่แหละเป็นการพึ่งตนพึ่งธรรมเรียกว่าสติปัฏฐานสี่เป็นการอยู่กับกายเวทนาจิตธรรมในขณะที่อยู่แบบนี้แหละเกิดปัญญาตรงเนี้ยเป็นสัมโพชฌงค์เป็นสติสัมโพชฌงค์เป็นธรรมวิจยะเพราะเราใคร่ครวญรู้จักทำอะไรเป็นกุศลอกุศลในขณะใคร่ครวญก็จะละอกุศลไปเป็นวิริยะก็จะอยู่ด้วยปิติสุขมีกายวาจาใจที่สงบมากขึ้นในการใช้ชีวิตจิตก็จะตั้งมั่นอยู่เบกขาได้นี่แหละเป็นเหตุปัจจัยทำให้สิ้นกิเลสเป็นการสิ้นอวิชชาได้วิชาได้วิมุตติในปัจจุบันขณะอาจจะได้บางครั้งบางคราวแต่ก็ยังดีที่เราไม่ได้แตะสภาวะนี้เลย เพราะฉะนั้นเราเองต้องทำความเข้าใจในการปฏิบัติหรือการใช้ชีวิตในแต่ละวันเพราะว่าจริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่มีตัวตนปฏิบัติถ้าเราเริ่มผิดตั้งแต่แรกเราปฏิบัติธรรมนะเรารักษาศีลเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะจำแบบนี้ตลอดคุณผู้ชมลองพิจารณาดูมานั่งฟังธรรมเนี่ยคุณผู้ชมได้รักษาศีลบริบูรณ์คุณผู้ชมต้องรักษาไหมไม่ต้องเพราะมันเป็นปัญญาเข้าใจถูกต้องคุณผู้ชมฟังธรรมเพราะอะไรเพราะคบหากัลยาณมิตรคบหากับคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือคบหากับพระพุทธเจ้านั่นเองการได้ฟังธรรมเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีศรัทธาเกิดความเข้าใจมีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้ามากขึ้นเกิดความแยบคายแยกออกว่าอะไรคือกุศลอกุศลในขณะนี้แหละทำให้คุณผู้ชมเองมีสติสัมปชัญญะมีอินทรีย์สังวรแล้วก็ศีลก็บริบูรณ์โดยอัตโนมัตินิวรณ์5ก็ถูกละไปคืออกุศลกามถูกละไปนี่แหละคือวิมุตติอันเกิดแต่สมัยในปัจจุบันเกิดสัมโพชฌงค์7ขึ้นมาในขณะฟังธรรมนี่คือทางหลุดพ้นเห็นไหมมันเป็นสภาวะธรรมหมดเลยมันไม่มีเราเนี่ยไปนั่งรักษาศีลแต่เพราะคุณผู้ชมเนี่ยมีสติมีสัมปชัญญะ มีปัญญาที่เข้าใจในธรรมในขณะนี้กายวาจาใจถึงสะอาดกายวาจาใจสะอาดก็เลยให้ได้ศีลที่บริบูรณ์ในขณะนี้เห็นไหมเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลยเราอยู่ในสภาวะนี้คือตั้งอยู่ค่อยๆละตัณหาอาศัยตัณหาละตัณหาวันนี้ไปทำงานทั้งวันเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันพอมาฟังธรรมก็ละทิ้งไอ้ความเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันมาตั้งจิตอยู่ที่การฟังธรรมเห็นไหมอยู่ในอีกสภาวะหนึ่งละตัณหาตรงนั้นที่อยากได้สิ่งของต่างๆมาอยู่ในสภาวะนี้พอฟังไปฟังมาจิตตั้งมั่นอยู่ในสมาธิเกิดปัญญาเห็นไหมอยู่ในสภาวะนี้มีใครปฏิบัติไหมไม่มีสภาวะที่ความเป็นตัวเราของเรามันไม่ได้ยึดแล้วนี่แหละคือกระบวนการของธรรมที่พระเจ้าให้เราเข้ามาเห็นเพราะนั้นเราเองรักษาศีลเราทำสมาธิมันมีตัวเราอยู่ตลอดแล้วเมื่อไหร่เราจะเห็นไอ้ตัวนี้ล่ะเราจะมีปัญญาเห็นแบบนี้ถ้าเราเข้าใจถูกตั้งแต่แรกคุณผู้ชมเองจะออกไปทางไหนก็แล้วแต่จะมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาค่อยๆพิจารณาเดี๋ยวจะเห็นสัจจะเมื่อได้เห็นสัจจะความจริงตรงนี้มีจักษุหรือมีดวงตาเห็นธรรมมันจะปรากฏว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดามันจะเกิดสภาวะนี้ขึ้นเมื่อเกิดสภาวะนี้ขึ้นคุณผู้ชมเองก็จะโอ้ทำคำสอนพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ยากเราจะไปคิดเรื่องกรรมอย่างเดียวสภาวะที่เขาเลิกกันเขาก็อาจจะมีตัณหาความอยากต่อคือกิเลสเขาเยอะพอก็เบื่อกันแล้วก็ไปหาคนใหม่อีกไปคบหาคนใหม่คือไปสร้างกรรมใหม่กรรมณปัจจุบันด้วยคือตัณหาความอยากณปัจจุบันคือพอได้มาก็เป็นภพเนี่ยเขาออกจากเราไปเขาไปได้ภพใหม่ใช่ไหมไปได้คนใหม่แต่พออยู่กับคนใหม่ได้สักพักหนึ่งมันก็เป็นวิภพไม่อยากอยู่กับคนนี้ละเข้าใจไหมวิภวตัณหาไม่อยากเป็นสามีคนนี้ละนั่นแหละอยู่ด้วยตัณหาก็ไปหาคนใหม่อีกได้ภพใหม่อีกทุกครั้งที่มีการสร้างภพคือมีการเกิดเหมือนเราอยู่ในสภาวะเนี้ยมันจะนำไปสู่การแตกสลายเมื่อมีการเกิดมันจะมีการแก่และตายมีเกิดแล้วจะมีเสื่อมฉะนั้นมันไม่มีอะไรเป็นตัวตนมะเขาเลิกจากเราเขาไปสร้างภพใหม่เขามีการเกิดอยู่ในชีวิตคู่นั้นเมื่อมีการเกิดมันจะนำไปสู่แตกสลายแต่แตกสลายไวแป๊บเดียวก็เลิกกันนั่นแหละแตกสลายแล้วเขาก็จะไปสร้างภพใหม่ก็ไปสร้างการเกิดใหม่นี่แหละคือสัจจะความจริงที่พระเจ้าให้เราเห็นถ้าเราเข้ามาเห็นสัจจะความจริงตัวนี้เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นเพราะภพชาติมันเกิดได้ตลอดเวลาพระเจ้าบอกว่าคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดจิตปักลงไปในสิ่งใด นั่นแหละคือภพนั่นแหละคือการเกิดทุกๆการคิดเราเปลี่ยนภพใหม่แล้วคิดดีเราก็ไปสวรรค์คิดชั่วเราก็ไปนรกตายในขณะคิดชั่วไปตามสภาพนั้นตายในขณะคิดดีไปในสวรรค์หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้เป็นต้นสมมุติว่าเราไปนึกถึงคนที่เราชอบใช่ไหมไปนึกถึงรูปเขามันก็ปรุงแต่งใช่ไหมวิญญาณเนี่ยเป็นเหมือนนักเล่นมายากลกระบวนการของความคิดของเรานะเวลาที่เราคิดมโนเนี่ยมันจะน้อมไปแล้วก็จะมีการยึดไอ้ตัวมโนเนี่ยน้อมไปหาไอ้ตัวรูปอะรูปนั้นปรากฏมันจะเกิดวิญญาณเหมือนแสงอาทิตย์ไปกระทบกับฝาเรือนไปกระทบกับฉากมันก็จะเกิดรอยแดดช่วงน้อมไปเนี่ยคือมโนใจพอไป รู้ธรรมะที่มันผ่านมาแล้วหรือรูปเขาอะในความคิดนั้นอะมันจะเกิดวิญญาณตัวนี้และเราก็จะเพลินอยู่กับรูปเขาก็คิดปรุงไอ้สภาวะที่เพลินน่ะคือจิตมโนวิญญาณจิตมันคือตัวเดียวกันแต่มันทำหน้าที่คนละอย่างในกระบวนการของความคิดเราเพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงอธิบายในเรื่องของวิญญาณว่าเหมือนนักมายากล คือเวลาเรานั่งอยู่ไอ้มโนมันน้อมไปแล้ววิญญาณรู้แจ้งในเรื่องธรรมะนั้นๆมันก็จะปั้นเป็นตัวเพื่อให้จิตเนี่ยไปเพลินอยู่กับไอ้สิ่งที่เราปั้นอยู่เหมือนนักมายากลที่เล่นกลแล้วก็หลอกเราอะนั่นแหละตัววิญญาณที่พุทธเจ้าอุปมาเพราะนั้นเราไปนึกถึงรูปนึกถึงเสียงนึกถึงกลิ่นนึกถึงรสหรือนึกถึงสัมผัสทางกายมันปั้นมาเป็นตัวในจินตนาการในความคิดเหมือนนักมายากลที่หลอกเราอะนั่นคือตัววิญญาณเพราะนั้นวิธีการที่จะดับมันก็คือให้มีสติสติเนี่ยเป็นตัวกำหนดให้จิตเนี่ยไม่ออกไปไหนไม่ไปรู้อารมณ์นั้นไม่ไปคิดอกุศลและที่เที่ยวของจิตก็คือกายเวทนาจิตธรรมหรือสติปัฏฐานสี่เป็นกุศลราศีหรือเป็นกองกุศลอย่างแท้จริงเพราะถ้าไม่ตั้งอยู่กองกุศลมันจะออกไปถ้ามันยังไม่ออกไปละเมิดศีลมันก็จะเกิดนิวรณ์นิวรณ์นี้เป็นอกุศลเป็นกองอกุศลอย่างแท้จริงคือกามก็เกิดความใคร่ก็เกิดความคิดเนี่ยกามฉันทะแล้วมันไม่ได้ดังใจก็เกิดพยาบาทหงุดหงิดนะคิดไปคิดมาเนี่ยอาจจะฟุ้งซ่านเกิดอุทธัจจะกุกุจจะรำคาญพอมาปฏิบัติธรรมก็เกิดวิจิกิจฉาลังเลสงสัยมันปฏิบัติได้จริงหรือเปล่าพอฟังก็เกิดถีนมิทธะง่วงเหงาหาวนอนอีกอย่างเนี้ยการปฏิบัติธรรมไม่เกิดเพราะถูกนิวรณ์เล่นงานแต่ถ้ามีสติกำหนดที่จะตั้งฟังเกิดปัญญาขึ้นมานิวรณ์ดับสัมโพชฌงค์เกิดอย่างนี้